มีแฟนหรือยังคะ
มีบ้างไม่มีบ้างครับ มีนะครับแต่มีเพิ่มได้
อะไรอ่ะ มีบ้างไม่มีบ้างมีแล้วครับแต่อยากมีเพิ่มอีกกูก็อยากมีอีกทำไมอ่ะ เธอมันเป็นเรื่องของความ มันไม่ใช่ความรักแล้วตอนนี้จริงๆมีไหมคะ
ครับ ไม่มีครับ
เคยร่วมงานกับเอ็มไหมคะ
เคยร่วมวงเล่าครับ
กูเหมือนกินเหล้ากับคนทั้งวงการเลยอ่ะ เป็นผู้ชายหรือเป็นไอ้ตุ๊ดครับ
ผู้ชายค่ะ ผู้ชายค่ะ
มึงไม่สังเกตเลยเหรอวะ
ว่า ผลงานภาพยนตร์มีไหมคะ
มีครับ ไม่มีนะครับ
ของมึงวะ มีแต่ไม่มี เป็นคนเจ้าชู้ไหมคะ
ครับ มากครับ
สองคนเหรอ จริงปะ ไอ เอาละกู เริ่มใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ กูรับสองคิวนะ กูจะบอกว่าได้ข่าวว่า อี พี นี้กูจะต้องโดนลุมแต่ถ้ามึงอยากรู้ว่ามันจะแซ่บแค่ไหนหรือว่ากูจะโดนอะไรบ้างก็เผื่อโดนอยู่ในห้องน้ำด้วยนะเข้าไปดูในห้องปลดทอล์ก Uncen ทางแอปพลิเคชัน POPS เท่านั้นเดี๋ยวรอดูเลย อี พี จะโดนอะไรมั่ง